สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตบางครั้งเราอาจจะมองข้ามมันไป บางทีเราเพียงต้องการแค่มุมมองใหม่ๆ ด้วยความบางเฉียบเพียง ศูนย์จุดเจ็ดหก มิลลิเมตร นี่คือบัตรเครดิต สิ่งสำคัญที่คุณเก็บติดตัวไว้ตลอด ด้วยความบางเพียง สองจุดหนึ่ง มิลลิเมตร กุญแจที่เป็นตัวปลดล็อกทุกอย่างในชีวิต เป็นสิ่งสำคัญที่ใช้ในชีวิตประจำวันของคุณ และนี่ความบางเพียง ห้าจุดหนึ่งเก้า มิลลิเมตร สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จาก Moto สุดยอดนวัตกรรมและการออกแบบอย่างหรูหรา ที่รวมกันอยู่ใน Moto Z สามสิ่งเหล่านี้ที่เหมือนกันคืออะไร ของพวกนี้เป็นสิ่งที่คุณขาดไม่ได้ Moto Z เป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่บางที่สุดในโลก พร้อมทั้งยังแข็งแรงที่สุดด้วยวัสดุอลูมิเนียมเดียวกับที่ใช้ผลิตเครื่องบิน หน้าจอแบบ Quad เอช ดี Super AMOLED ขนาด ห้าจุดห้า นิ้ว เหมาะสำหรับความบันเทิงและการเล่นเกม ที่มาพร้อมกับ CPU Qualcomm Snapdragon แปดสองศูนย์ และ RAM สี่ กิกะไบต์ สมาร์ทโฟนเครื่องนี้มาพร้อมกับกล้องหลังความละเอียด สิบสาม เมกะพิกเซล f-stop หนึ่งจุดแปด และระบบกันสั่น กล้องหน้า ห้า เมกะพิกเซล ทั้งยังให้คุณได้ถ่ายรูปได้อย่างจุใจมากกว่า หนึ่งหมื่น รูป ที่สามารถเก็บในหน่วยความจำภายใน หกสิบสี่ กิกะไบต์ แบตเตอรี่ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์พร้อมระบบชาร์จไวด้วย Turbo Power Charging ที่ให้คุณสามารถใช้งานได้ทั้งวันสบายๆ Fingerprint Scanner ที่สามารถปลดล็อกหน้าจอได้อย่างรวดเร็ว สุดท้าย Nano-coating ที่ช่วยป้องกันละอองน้ำ และขอแนะนำน้องเล็กของเรา Moto Z Play แตกต่างด้วย CPU Snapdragon หกสองห้า RAM สาม กิกะไบต์ หน่วยความจำภายใน สามสิบสอง กิกะไบต์ กล้องหลังความละเอียด สิบหก เมกะพิกเซล f-stop สองจุดศูนย์ พร้อมแบตเตอรี่ สามพันห้าร้อยสิบ มิลลิแอมป์ ขอเสนอ Moto Mods ที่พร้อมจะเปลี่ยนสมาร์ทโฟนของคุณให้เป็นในแบบที่คุณต้องการ เพียงแค่ติด Mods ด้านหลังสมาร์ทโฟนของคุณ ซึ่งจะล็อกด้วยแม่เหล็กอัตโนมัติ และนี่คือ JBL Mods สุดยอดลำโพงที่เหมาะสำหรับปาร์ตี้ของคุณ นอกจากนี้คุณยังสามารถปรับเปลี่ยน Mods ได้ตามความต้องการของคุณ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง Hasselblad Projector Power Bank หรือเปลี่ยนสไตล์ของคุณด้วยฝาหลัง Moto Z วิวัฒนาการล่าสุดของสมาร์ทโฟน